ครับผมสวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับผมช่องเบลลายไทยนะครับพระโบราณของเก่าสะสมครับมาในรอบค่ำรอบเย็นนะครับก็นำพระเก่าๆมาให้พี่ เอฟ ซี รับชมครับเป็นช่องพระโบราณของเก่าสะสมนะครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อครับพี่ ติดต่อด้านนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับธนาคารออมสินนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ แปด เก้า ศูนย์ ชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ จากผมลงไปเมื่อเช้าครับก็มี เอฟ ซี หลายท่านปิดพระไม่ทันครับ <laughs> มีหลายท่านเลยนะไม่ทันวันนี้ผมต้องแม่ช่วงเย็นต้องนำมาลงครับพี่ รายการแรกครับวันนี้ผมมานำเสนอครับ เป็นรอบค่ำรอบเย็นนะครับก็ รายการแรกเป็นพระปิดตาครับพี่ดูให้ดีนะครับ ใครรู้ว่าเป็นเกจิท่านใด รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรพี่ปิดได้เลยครับภาพแบบนี้แท้แน่นอนครับเป็น รายการที่หนึ่งนะครับดูครับ ของแปลกของโบราณของเก่าของสะสมเนี่ยบอกเลยว่าช่องผมเลยนะครับเขาเลยนะครับ เบลลายไทยครับแบบนี้เลยครับพี่ดูครับ เป็นรายการที่หนึ่งครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่ ราคานี้ผมบอกเลยว่าเบามากๆครับผมขอที่ สามร้อยบาทครับเป็นพระแปลกๆครับเพิ่งเคยเห็นครับปิดตาเก่าเลยครับพี่เป็นผงว่านด้วยนะครับ เป็นผงว่านเก่าเหมือนผงธูปเลยนะครับ บอกเลยว่าผงธูปเนี่ยมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับเพราะว่าธูปเนี่ยใช้สวดมนต์เนาะพี่เนาะก็ส่วนใหญ่จะใช้สวดมนต์กันครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อหลังวัดสามเรือนครับพี่ สายพิษณุโลกครับต้องมาแล้วพี่ปีสองสองครับเป็นเหรียญรุ่นแรกๆเลยนะครับแล้วก็เหรียญนี้ผมบอกเลยว่า พื้นที่เขาเล่นกันนะครับเป็นพื้นที่พิษณุโลกครับ หลวงพ่อหลังวัดสามเรือนเป็นบ้านเพื่อนผมครับที่ว่า ที่ว่าเพื่อนผมที่ว่ามา วันนั้นที่ผมมาไลฟ์ให้ชมเนาะเป็นที่ว่ารถประสบอุบัติเหตุครับอันนั้นเขา ของหลวงพ่อปั้นครับหลวงพ่อหลังนี่ก็ของเขานะครับดูนะครับ หลังสามเรือนครับพี่รายการนี้ขอที่ สามร้อยบาทครับเบาๆครับพี่ปีสองสองครับ ใครชอบปิดได้เลยนะครับ เป็นรายการที่สองครับต่อไปเป็นรายการที่สามครับดูครับมาเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับเป็นพิมพ์อ่า พิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์เยวันเนาะพี่เนาะเป็นของเก่าครับหายากครับพี่ ไม่ค่อยเจอครับนานๆจะมาครับพี่ พี่ดูนะครับเป็นของเก่าครับรายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับพี่ใครชอบปิดได้เลยนะครับ มันมากครับพี่ พระแบบนี้เนื้อมันมากครับ นี่ครับเป็นพระสภาพใช้ศึกๆครับ แต่ว่าใบหน้าใบตาเนี่ยยังสวยยังคมชัดอยู่นะครับก็ ใช้คำว่าสวยได้เลยนะเพราะว่าพระเนี่ยแบบนี้คือ สวยสำหรับช่องผมนะครับ บางท่านมองอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับเลื่อนผ่านได้ครับพี่ถ้าใครชอบแบบผมนะ นี่คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ ดูให้ดีนะครับ เป็นพิมพ์นิยมบางคลานครับใครชอบพิมพ์นี้ก็ พี่สามารถปิดได้เลยครับ พระเนี่ยผมบอกเลยว่า ชอบกันเนี่ยไม่เหมือนกันสักคนครับพี่บางคนชอบอีกอย่างครับหลวงพ่อเงินเนี่ย หลวงพ่อเงินเป็นหลวงพ่อเกจิเดียวกันนะแต่คนเล่นไม่เหมือนกันนะพี่ผมยังงงเลยครับไม่ว่าองค์ไหนก็ เล่นหมดทุกทุกองค์ ลงไม่เคยพลาดครับมี เอฟ ซี ปิดหมดครับหลวงพ่อเงินครับ แล้วราคาห้าร้อยบาทแบบนี้เบามากครับเป็นรายการที่สามครับพี่ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ครับเป็นสมเด็จพี่ดูครับนี่พิมพ์สามแต้มเลยนะครับเอาแบบนี้เลยครับดูครับ ดูครับเขาตัดรูปมาครับดูความรักครับ <laughs> ถ้าไม่ใช่ความรักนี่ทำไม่ได้นะพี่แบบนี้ครับ รายการนี้ผมขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่เป็นสมเด็จครับตัดมาครับพี่ดูครับดูไว้เป็นเนื้อตัวอย่างได้นะครับ ช่องผมเนี่ยเนื้อแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คือพระผมหยิบมาเนี่ยเป็นพระในหนังสือนะครับก็ <laughs> เขามีมาแบบนี้ก็นำมาไลฟ์ครับพี่ไม่เห็นยากเลยครับดูครับใครชอบปิดได้เลย เอาไปดูเป็นเนื้อตัวอย่างได้ครับเผื่อเจอในช่องใคร ไปเปิดเจอตรงไหนพี่เนื้อแบบนี้ปิดก่อน ดูด้านหลังให้ชัดเจนก่อนนะครับแบบนี้ปิดได้เลยครับพี่ เป็นรายการที่สี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับต่อไปเป็นรายการที่ห้านะครับ พี่ดูครับ เรื่อยๆมาเรียงๆนะครับดูครับ เป็นหลวงพ่อทองอินครับดูครับแม่นานๆเจอหลังชินราชครับรายการนี้สภาพนี้ผมขอที่สองร้อยบาทพี่สึกหมดแล้วครับพี่ นี่ครับ เขาเรียกว่าพระสึกนะครับก็ ดีมากเลยนะครับ รายการนี้เบามากครับพี่เป็น รายการที่ห้านะครับ ต่อไปเป็นรายการที่หกครับพี่ดูครับ เป็นพระลีลากำแพงเพชรครับยืนครับ ยืนแบบนี้เลยครับแล้วก็ ธรรมชาติเดิมๆของเก่าครับ ดูครับ ด้านบนมีรอยจิกด้วยมือครับเหมือนเขาแกะออกจากแม่พิมพ์แบบนี้นะครับ เปิดขึ้นมาแบบนี้ทำให้โค้งขึ้นนะครับดูครับ ผมนี่เทคนิคนี่ผมรู้เยอะนะเพราะว่าแม่ผมชอบดูเซียนใหญ่ครับเขาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยแม่สนุกดีครับพี่ ผมชอบดูครับแล้วก็นำมาเป็นตัวอย่างในการไลฟ์นะพี่เนาะ ได้ครับแล้วเป็นเรื่องจริงที่เขาพูดนะเขาบอกว่าถ้ามีรอยย่นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น พระอ่าผมที่ผมดูเนี่ยเป็นรู้สึกจะเป็นพระรอดลำพูนนะครับอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นพระรอดนะครับจีบแบบนี้ครับ หยิบขึ้นจากแม่พิมพ์ทำให้โค้งขึ้นมาครับพี่แล้วก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรครับ คนโบราณก็ทำด้วยความรีบนะพี่เนาะมีศึกสงครามบ้างอะไรบ้างก็ ช่างทำบางทีเอ้าพม่ามาแล้วเหรอเอ้าไปแล้วครับ ฉีกไปอย่างนี้เลย <laughs> วาง วิ่งแล้วครับอยู่ไม่ได้ครับ รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทครับพี่ใครชอบปิดได้นะครับ ผมพูดอะไรออกไปเนี่ยเป็นความจริงทั้งหมดครับแล้วก็ บอกเลยว่าเชื่อถือได้ครับ สำหรับผมนะไม่มีการจะมา พูดปดมดเท็จครับโกหกผมพูดตามหลักความเป็นจริงหมดครับ รายการนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับพี่ก็ดูไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับแต่ว่าถามว่าเนื้อเก่าไหมโอเคครับเนื้อเก่าละมุนละไมครับ แต่ถามว่าเรื่องความคมเนี่ยเบาลงนะครับ แล้วก็รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทใครชอบปิดได้เลยพี่พิมพ์เป๊ะอยู่แล้วครับเรื่องพิมพ์นี้ไม่ต้องพูดถึงพิมพ์ถูกเลยครับ เป็นรายการที่เจ็ดครับต่อไปเป็นรายการที่แปดครับนี่หลวงพ่อกวยครับ โอ้โหเหรียญนี้เป็นรองพิมพ์ครับพี่ใน ผมบอกเลยว่าในสามร้อยกว่า อี พี เหรียญนี้เป็นเหรียญแรกจริงๆครับแล้วดูลายมือหลวงปู่ครับดูครับ ใครได้ไปโชคดีเลยพี่เหรียญนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อกวยครับเป็นตะกั่วรองพิมพ์ครับโคสิตารามนะครับดูนะครับคมชัดเจนใบหน้าใบตาน่ารักครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่ พระดูง่ายมากนะบอกก่อนนะครับ ใครชอบปิดได้เลยครับ ตาเป็นตาริ้วจีวรเป็นเส้นเป็นเส้นครับ จานคมกริบยันไม่มีขาดแม้แต่ตัวเดียวนะครับ นี่คือ พระแท้ดูง่ายครับพี่รายการนี้ครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดได้เลยพี่เป็นรายการที่แปดครับต่อไปเป็นรายการที่เก้านะครับ เมื่อก่อนผมไม่ค่อยพูดพระแท้นะแต่ว่าแหมปัจจุบันนี้ผมว่าต้องพูดหน่อยนะเพราะว่า เพื่อความมั่นใจของ เอฟ ซี นะแบบนี้ก็พระแท้ครับพี่ นี่คือพระ กุลำพูนครับเป็นเขาเรียกว่าแหมผมเรียกชื่อไม่ถูกอีกแล้วนะครับ พระอะไรลำพูนนะชอบลืมเรื่อยนะครับ วันหลังต้องเขียนป้ายติดก่อนนะครับ รายการนี้สี่ร้อยบาทครับพี่เป็นของเก่าครับเนื้อจัดมากนะครับแล้วก็แก่งมากด้วยครับ พระแบบนี้ เอฟ ซี ท่านใดเคยได้ไปนะครับ บอกเลยว่าป้องกันแชมป์แน่นอนครับคือได้ไปแล้วเขาชอบครับพี่พระแบบนี้มีแต่คนชอบเนาะพี่เนาะ ผมก็ไม่รู้เป็นไรนะมีแต่คนชอบลงกี่องค์ก็ไม่เคยเหลือครับพี่ รายการนี้เป็นรายการที่เก้าครับต่อไปเป็นรายการที่สิบครับเป็นหลวงปู่ฤาษีลิงดำครับ สี่ร้อยบาท รายการต่อไปเป็นเข็มกลัดหลวงปู่ฤาษีลิงดำวัดท่าสุงครับ รายการนี้ผมขอที่สองร้อยบาทครับเข็มกลัดนี้เจอกันเรื่อยๆนะพี่เนาะ ในสามร้อยกว่า อี พี เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญที่สามที่สี่ครับก็หลวงปู่ฤาษีลิงดำวัดท่าสุงใครชอบปิดได้เลยครับ เป็น รายการที่สิบนะครับผมเคยฟังเรื่องเล่ามาชาวบ้านเล่าให้ฟังนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่าเขาบอกหลวงปู่ฤาษีลิงดำเนี่ยเป็นพระนเรศวรกลับชาติมาเกิดครับอันนี้ ที่ผมฟังมานะคนแก่เขาเล่ากันนะเขาบอกนะครับ เขาบอกว่าหลวงปู่ก็มรณภาพไวไปนิดครับเพราะว่า สมัยก่อนหลวงปู่ฆ่าคนเยอะนะเขาบอกครับแม่ อันนี้เขาเล่ากันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะแต่ว่ามีส่วนจริงครับแม่ เป็น เหมือนเป็นนิมิตหรือเป็นการนั่งกรรมฐานครับเขาเล่าให้ผมฟังเนาะก็ จริงเท็จอย่างไรก็แล้วแต่ครับใคร ชอบก็ฟังได้ครับไม่เห็นเป็นไรนะพี่เนาะไม่ได้เสียหายอะไรสร้างแต่คุณงามความดีครับไม่ว่าพระนเรศวรไม่ว่าหลวงปู่ครับ รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทครับเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับ เป็นรายการที่สิบเอ็ดครับต่อไปสิบสองครับพี่มาเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกครับดูครับ เหรียญนี้หลวงพ่อเกษมครับ สุสานไตรลักษณ์ครับดูนะครับเป็นปีพศอะไรเอ่ย ปีหนึ่งแปดครับเหรียญนี้สวยนะพี่ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับดูครับ เป็นเหรียญปีหนึ่งแปดครับคลาสสิกเก่า ส่วนใหญ่ผมเจอเนี่ยแบบนี้ครับรมดำแบบนี้ครับผมหลวงพ่อเกษมเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกเหมือนกันครับเขาชอบรมดำครับเหรียญนะครับ ปีหนึ่งแปดครับแล้วก็เป็นเนื้อทองแดงรมดำใครชอบรายการนี้ห้าร้อยบาทครับพี่ปิดได้เลยนะครับ พระคลาสสิกแล้วก็สวยด้วยนะครับก็เดิมๆครับพี่ ครับผมก็ เป็นรายการที่สิบสองเนาะต่อไปรายการที่สิบสามนะครับมาเป็น เป็นรายการที่สิบสามนะครับดูนะครับ เป็นซุ้มกอครับสภาพสึกๆครับพี่ดูนะครับ นี่นะครับรายการนี้ผมขอที่ สองร้อยบาทแล้วกันพี่พระสภาพสึกแบบนี้นะเป็นรายการที่สิบสามนะครับก็เบาๆครับพี่ เป็นพระสีดำครับก็ซุ้มกอสีดำหายากเหมือนกันนะพี่แล้วก็สภาพสึกแบบนี้ครับ ใช้ได้เลยทีเดียวครับเป็นรายการที่สิบสามนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ครับพี่ สองร้อยบาทต่อไปสิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่ฤาษีลิงดำอีกแล้วนะครับ รายการนี้ขอที่ สองร้อยบาทครับเป็นราคาเบาๆเลยนะครับรายการนี้ครับก็หลวงปู่ฤาษีลิงดำวัดท่าซุงครับ แม่ มานี่มาเป็นชุดๆครับพี่ เป็นรายการที่สิบสี่ครับต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะครับเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับพี่ดูเนื้อมันมากครับองค์นี้สภาพใช้แบบมันๆครับ แม่ทำไง เนื้อเป็นสีนี้เนาะเก่ามากนะครับดูครับ แปลกดีนะครับเหมือนมีรอยเลี่ยมเดิมเก่าด้วยนะพี่ดูนะครับนี่คือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผมขอที่ สี่ร้อยบาทนะครับใครชอบปิดได้เลยครับมีจานด้วย เป็นรายการที่สิบห้าครับต่อไปสิบหกครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ หลวงพ่อเกษมเนี่ยสำหรับช่องผมเลยผมถือว่าเป็นพระใหม่ๆนะครับก็ใครชอบปิดได้เลยพี่รายการนี้ปีสามห้าครับผมขอที่สามร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกครับปีสามห้าครับ เบาๆเลยครับมีโค้ดด้วยนะครับชัดเจนครับ เป็นรายการที่สิบหกครับต่อไปสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดเป็นพระรอดลำพูนครับพี่ดูครับ พระรอดลำพูนองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับก็บอกเลยว่าหายากครับไม่ค่อยเจอครับพี่สวยๆก็ไม่ค่อยมีนะ รายการนี้สองร้อยบาทแล้วกันครับ เป็นรายการที่สิบเจ็ดครับต่อไปเป็นสิบแปดนะครับดูนะครับ สิบแปดมาเป็นหลวงพ่อแม่เหมือนหลวงปู่แหวนเลยนะครับ หลวงปู่แสงครับดูครับ นี่ครับเป็น หลวงปู่แสงนะครับก็ปีหกห้า นี่ครับสองสี่หกห้าเอ้ยสองห้าหกห้า รายการนี้ผมขอที่สองร้อยบาทครับเป็นพระใหม่ๆเนาะพี่เนาะ รายการที่สิบแปดครับต่อไปสิบเก้านะครับสิบเก้าเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพี่ดูครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสภาพใช้ครับ ใครชอบเนื้อนี้ปิดได้เลยนะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้ครับเขาเรียกว่าพระสภาพใช้ผิวหิ้งเดิม คราบน้ำคราบอะไรยังติดอยู่ครับก็รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทครับสภาพสึกๆนะครับ ใครชอบปิดได้เลยพี่ เป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ สิบเก้าอ่าต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบครับยี่สิบมาเป็นหลวงพ่อเงินครับพี่ดูครับ พิมพ์นี้ก็มีคนหานะครับเขาเรียกว่าพิมพ์นิยมหูใบสีครับดูครับมีเส้นคอด้วยครับมือรองครับดูนะครับรายการนี้เป็นหูใบสีครับก็ ผมขอที่ห้าร้อยบาทนะครับใครชอบปิดได้เลยพี่ฐานหนาหน้ายิ้มครับปกติครับ เป็นรายการที่ ยี่สิบครับต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับมาเป็นอ่ะพี่ดูครับสมเด็จโต ดูสมเด็จวันนี้ครับพี่ นี่เขาเรียกว่าผงน้ำมันนะพี่รายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทนะครับใครไม่เคยเห็นผงน้ำมันปิดไปดูก่อนพี่ นี่เขาเรียกว่าสมเด็จเก่า ผมให้ทันตัวเลยนะพี่แบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นผงน้ำมันนะพี่นะ เรียกว่าผงน้ำมันเขาก็มีนะครับเขาแก่น้ำมันทางอิวครับพี่ พระแบบนี้หายากครับก็นานๆเจอห้าร้อยบาทครับ ใครชอบปิดได้เลยครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองมาเป็นเหรียญพี่ดูครับ หลวงปู่อะไรเนี่ยหลวงปู่ใหม่ ใช่ไหม หลวงปู่ไหชมเหรอไม่ หลวงปู่อะไรเนี่ย หลวงปู่โง่นเหรอใช่ป่ะ ปีสองศูนย์ โอ้ วัดอะไรเนี่ย นครศรีธรรมราชนะครับแม่ผาสายใต้ครับพี่รายการนี้ขอที่สองร้อยบาทครับเลี่ยมเดิมๆครับพี่ดูนะครับ รายการต่อไปเป็นพระรอดลำพูนองค์สวยครับพี่ดูครับองค์นี้มาสวยเลยครับแล้วก็เนื้อเป็นสีอิฐครับ อายุอานามเนี่ยบอกเลยว่าเป็นพันปีครับ และเก่าด้วยนะครับดูครับ รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทนะครับ มาให้ทันนะพี่องค์นี้สวยมากครับดูครับผมให้ดูความแก่ง แก่งมากนะครับ ไม่ต้องกลัวแตกครับพี่ องค์นี้สวยมากด้วยครับก็ ในสามร้อยกว่า อี พี สีนี้นี่น่าจะเป็นองค์แรกๆเลยครับส่วนใหญ่จะเจอพิงโกครับสีอิฐไม่ค่อยเจอนะครับ นี่ผมเจอเป็นองค์แรกๆเลยครับ สี่ร้อยบาทถือว่าเบามากเป็นรายการที่ยี่สิบสามครับต่อไปเป็นยี่สิบสี่ครับมาแล้วครับ ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับแล้วก็หลวงพ่อเงินครับนี่เขาเรียกว่าเหรียญช้างคู่นะครับดูครับเหรียญนี้ผมขอที่ แม่สองร้อยบาทครับพี่รูปหล่อยังเปิดสามร้อยครับเหรียญก็แค่สองร้อยพอนะครับ รายการนี้ใครชอบปิดได้เลยพี่ จังหวัดพิจิตรครับรายการต่อไปครับเป็นพี่ดูครับเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับ เป็นสนิมแดงครับเป็นพระร่วงนั่งสนิมแดงนะครับก็ ของเก่าๆแบบนี้ครับ นี่ครับก็ใครชอบพี่ปิดได้เลยนะครับรายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับสนิมแดงเก่าๆนะพี่ดูครับแม่ ช่องผมนี่ดีจริงๆนะครับก็เปิดราคาเบาเหลือเกินครับพี่ ต่อไปเป็นหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าองค์นี้สวยมากครับ มีสามตุ่มชัดเจนนะครับก็เป็นของดีของเก่า ใครชอบความเก่าความคลาสสิก องค์นี้เป็นทางเลือกครับพี่ก็ มาเลยครับใช้จนห่วงยืดมีร่องรอยการเลี่ยมแบบโบราณครับ ด้านหลังคมชัดเจนนะครับนี่คือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่สภาพใช้ครับ สึกแต่สวยครับรายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทนะครับ นี่คือพระเดิมพระเก่าเดิมๆเลยนะครับ ใครได้ไปโชคดีแน่นอนครับชื่อก็ดีอยู่แล้วหลวงปู่ศุขนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบหกครับต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดมาเป็นอ่ะให้ดูหลวงพ่อเกษมเขมโกอ่ะอีกเหรียญหนึ่งนะ หลวงพ่อเกษมครับ นี่ครับรุ่นนี้เลยครับพี่ ดำกิ๊บเลยนะครับนี่คือหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ เป็น ในงานเขาเรียกว่าอะไรนะ รุ่นอะไรเนี่ย บูรณะสร้างอะไรเนี่ยศาลเจ้าแม่ สุชาดาผมเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะครับหนึ่งหกครับพี่ สุสานไตรลักษณ์นะครับลำปางนี่ เป็นพระสายลำปางนะครับใครชอบปิดได้เลยครับพี่ มาแล้วครับหลวงพ่อเกษมครับเป็นเหรียญระฆังนะครับก็ สวยๆแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะพี่ส่วนใหญ่จะเจอสึกๆครับ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เอา สี่ร้อยบาทพอ ต่อไปเป็น ยี่สิบแปดครับเป็นรายการปิดท้ายของวันนี้ครับผมให้ดูพระอยุธยานะครับพี่ เป็นพระยืนรัชสมัยเนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นศิลปะ จากอยุธยาครับแล้วก็อาจจะแกะยุคในยุคอยุธยาด้วยนะเพราะว่า พระเก่าเก็บครับพี่ไม่ได้ใช้เลยครับอันนี้เป็นมรดกตกทอดกันมาครับ แล้วมาอยู่บ้านคุณตาเนี่ยถือว่าเป็นพระเก่าแน่นอนครับ ไม้เนี่ยเบาครับพี่ แล้วก็เป็นของเก่าครับ ดูศิลปะครับแบบอยุธยาครับ พระเกศเนี่ยหายไปเลยนะพระเกศเนี่ยถอดได้ครับแต่ว่าหายครับ ผมให้ดูครับนี่คือศิลปะแบบอยุธยาครับ อ่าดู ของเก่าเนาะพี่เนาะดูให้ชื่นใจครับ ดูกันยามค่ำรอบค่ำเนาะพี่เนาะรายการนี้ผมขอที่ แปดร้อยบาทครับพี่พระเศียรเนี่ยพี่ไปใส่เองได้นะครับก็ ทำพระเศียรใส่เองได้ครับเขามีรูเสียบเลยครับโบราณครับ นี่คือของเก่าเขาเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าถอดซุ้มได้ครับถอดถ้าถอดด้านบนได้เนี่ยตั้งแต่อยุธยามารัตนะเลยนะครับ ยุคนี้ผมบอกเลยว่าเป็นยุคอยุธยาครับเป็นศิลปะแบบชาวกรุงเก่านะครับ ใครชอบศิลปะแบบนี้ก็พี่ปิดได้เลยแล้วเป็นพระแท้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ นี่คือพระดูง่ายครับ เราดูเนื้อพี่ เก่าจัดนะครับบอกเลยว่าเก่าจัดจริงๆนะพี่ดูนะครับ แหม คลาสสิกเหลือเกินครับพี่ใครชอบพี่ปิดได้เลยนะครับดูครับ คลาสสิกมากครับองค์นี้ครับก็ ราคานี้เบามากครับเป็นรายการที่ยี่สิบแปด แปดร้อยบาทครับพี่ อี พี นี้จบลงครับ จบลงแล้วนะครับก็ขอขอบคุณ พี เอฟ ซี นะครับทุกท่านเลยนะครับขอบคุณจากใจครับพี่ขอให้ พี เอฟ ซี ทุกท่านรับชมอย่างมีความสุขครับแล้วก็ วันนี้ก็ฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับพี่ ก็ พบกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับสวัสดีครับ